สวัสดีค่ะบุญพารวย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ เป็นไงก็เฮ็ดเฮียนแล้วติบ่
เอา เอา เฮ็ดแล้วเด้เฮ็ดแล้วล่ะ
ได้มันแม่นอีหลีบ่ได้ยินว่าถือเลขโจรเฮ็ดเฮียนจนแล้วนี่ เลขสูตรหยังคือ
ห่วย ก็สิเว้าสิว่าคุยบ่เหรอแต่ แม่นอีหลีมันเข้าสามตัวหลายงวดติดมาแล้วเด้แต่ผมเพิ่งมาซื้อสองงวดนี่เด้
อ่า อ๋อบ่
เพิ่งมาถือสองงวดนะแต่ว่าเลขเพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วล่ะ
อ่า
เพิ่นให้สูตรมาพร้อมเด้
<laughs> ใบสูตรบ่มื้อนี้สิให้สูตรปู่บ่
ที่ โอ้ย สาเหตุนี่เป็นจั่งซี้ก็คือ ว่าเพิ่นสูตรเลขนี่มีหลายอยู่ซุหม่องซุบ่อนเขาเจ้าก็ส่งมาให้เนาะ
อ่า
มันบัดมาฮอดเฮาแล้วมันบ่ถูก
อืม
แม่นบ่
แม่น
มันก็เลยใจบ่ใหญ่บ่กล้าสิอัดลงไปเต็มที่ที่จริงเลขเพิ่น
บ่กล้า บ่กล้าแล้ว
เข้าต่อกันมาห้างวดแล้ว
อ๋อ
เข้าสามตัวตรงพร้อมเด้
อืม
หั่นน่ะเฮาก็ฟังเบิ่ง งวดแรกเออเข้าอีหลีว่ะ
อืม
งวดที่สองมาโอ้ยเข้ามันฟุกซื่อๆดอกว่าซั่น
อ่า
งวดสองมาเข้าอีหลีเอ้า
อ่า <laughs>
เป็นจังไดเนาะบัดนี้ก็เลยอยากย้อนบ่กล้าซื้อ
อืม
นะ บัดนี้เพิ่งมาซื้อนำเพิ่นสองงวดลองเบิ่งกันหน้าว่าซั่นแต่ว่าซื้อก็บ่กล้าซื้อหลายดอก
พอเห็น บ้านใกล้สิแล้วแล้วก็เลยกล้าซื้อแม่นบ่
ว่าที่จริงแล้วก็ได้
<laughs> อ่า
นี่ล่ะได้เงินนำเลขนำเบอร์นี่ล่ะส่วนนี้ล่ะมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็ได้
อืม อ๋อ
ให้ว่าก็
ค่ะ
เทิงซื้อที่ซื้อทางซื้ออิหยังต่างๆนานาก็เฮ็ดบ้านก็กำลังสิแล้วล่ะ
อ่า
เนาะแต่ว่า
พอได้
พ่อเพิ่นโทรมาเพื่อพ่อเพิ่นให้สูตรมา
อ๋อ
แล้วบัดนี้
อ๋อ
ก็ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะพ่อคันมันถูกจั่งซี้แล้วเนี่ย ผมขออนุญาต เขียนสูตรให้เพิ่นเบิ่งได้นำบ่
อ๋อ
ว่าซั่นผมสิเอาสูตรไปแจกผู้อื่นได้บ่เพราะเป็นแนวทางให้เพิ่นห่าเที่ยเพิ่นได้ผู้บ่มีก็สิพอได้มืนตาอ้าปาก
อ่า สิแม่นจั่งซั้นตั่ว
หั้นนะ ครับผม
เพิ่นเฮ็ดสูตรเป็นเพิ่นก็สิได้ซั้นตั่วบาดนี้
ครับผม
อืม
มันเป็นซั้นล่ะบัดนี้ก็เลยว่าเออ เพิ่นก็บอกว่าเออบอกเขาเจ้าโลดว่าซั่น แต่ว่าก็มันก็แปลกอยู่เดะ ให้เอิ้นว่าฟลุกซะเนาะเลขน่ะ สูตรเลขนี่ให้เอิ้นว่าฟลุกซะอย่าเอิ้นว่าแม่นเถาะ
ฟุก
ยามถูกมันคือถูกแต่ว่ายามบ่ถูกนี่มันหายต๋อมเลยเดะ
อ่า หายตอมเลยติ
ผมก็เพิ่งได้มาตามสองงวดนี่ล่ะแต่ว่าที่จริงแล้วเลขเพิ่นให้มาต่อมาหลายงวดแล้วล่ะ
ที่เข้านี่คือเข้าสามโตบ่หรือเข้าสอง
เข้าสามตัวตรงพุ่นนี้เดี๋ยวนี้
ป๊าด คือบ่บอกป้าดวงเฮงแน่นี่
เอ้าคันสิ
<laughs> ตะกี้นะ
เอาให้มันคักใจเจ้าของค่อยสิกล้าบอกผู้อื่น้
อ่า โอ
หั้นนะ
เอางวดต่อมานี่ป้าดวงเฮงก็สินำอยู่
อันนะอันนี้ต้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่ได้ว่าขี้คุยขี้โม้อิหยังก็บ่ได้ว่าผู้ใดสิคิดความคิดต่างๆนานาเนาะความคิดบ่ค่อยตรงกันเนาะ
แม่น
เขาเจ้าว่าความคิดไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นแล้วผมบ่แม่นคนเชื่อคนง่ายปานใดเด้
อ่า
หากคันแม่นผมเชื่อตั้งแต่งวดแรกนะเว้าซื่อเถาะ บ่เว้า10ล้าน
แม่น
นะแต่ว่าบัดนี้ มันความที่คิดขัดแย้งกับเขาเจ้าอะนะ อีหยังบ่เลขหยังก็สิมาถือกระดอกกระเดีย
คัน คันเจ้าของไปซื้อมันบ่ถูกว่าติเออความคิดที่ว่าเรา
แม่น สิไปซื้ออีหยังกระดอกกระเดียมันสิออกอีหยังกระดอกกระเดียออกมาบัดใดก็เปาะโอ้
<laughs>
ยออกมาบัดใดก็โปะก็โปะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะเอาพ่อพี่น้องเตรียมปากกาเฮ็ดไปพร้อมๆกันเดี๋ยวสิแจกสูตรมื้อนี้เนาะ
อา เอาเตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้
แจกสูตรเพิ่น
อ
เอาง่ายๆว่า ผมขอ เอิ้นว่าสูตรเทวดาซะเพราะว่ามันได้มื่นตาอาปากนำมันนี่ล่ะ
สูตร
แม่น
นะ
เทวดาเนาะ
ๆอา
ให้เอิ้นว่าสูตรผู้มีพระคุณซะ
ค่ะ
เนาะ
สูตรเทวดาบอก
สูตรเทวดาสูตรผู้มีพระคุณสูตรมีพระคุณว่าซั่น สิว่าจั่งใดเนาะจักสิเว้าว่าจังไดเนาะ เพิ่นบอกว่าแจกไปโลดแจกสูตรเพิ่น
เตรียมไว้เด้อ FC เอ้ยเตรียมไว้
ก
บุญพารวย
็ เพิ่นบอกว่า
ยากเด้เพิ่นสิให้สูตรนี่
บอกเพิ่นนำว่าซั่น
อืม
บอกไอ้ FC ผู้เบิ่งช่องนำบอกเพิ่นนำว่า ในกรณีที่มันบ่ถูกก็อย่าโวยวายกันเพราะว่าเลขมันมีเข้ามีออกแต่ว่าผมก็บ่คาดการณ์ว่ามันสิเข้าต่อกันมาหลายงวดปานนี้ดอก
อืม
งวดสิมานี่จักสิเป็นจังได
อืม
เนาะเพิ่นยังบ่ให้ตัวเลขมาเด้
อ๋อ
เพิ่นยังบ่ให้ตัวเลขมาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเอาตัวเลขอธิบายโลดวันต่อไปเนาะ
แต่ว่าตัวที่เพิ่นสิให้มาเพิ่นสิให้มาต่างหากบ่ ตัวสิให้เฮ็ดนี่
แม่น
อ๋อบัดนี้คือสิบอกสูตรไว้ซะก่อน
อันนี้ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าย้อนหลังเป็นจังได
อ๋อ อาๆอ๋อ
ว่าย้อนหลังน่ะเป็นจังไดผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ค่ะ
เนาะ เพิ่นก็บอกมาน่ะสูตรน่ะ
อืมค่ะ
เพิ่นก็บอกสูตรมาแต่เพิ่นบอกบ่เบิด
อา
แต่ว่าบัดนี้ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งเอาเอาจังไดเอาถ้าผู้ทั้งนอกเขียนสิเดี๋ยวสิบอกผู้อยู่ทั้งพุ่นเขียนเอาหยุดกล้องไว้สักก่อนเดี๋ยวหันกล้องไปทั้งพุ่นบัด เอาบัดนี้ก็มาเบิ่งสูตรเด้อพ่อพี่น้องเด้อสูตรนี้ผมให้ ชื่อสูตรว่าสูตรมีพระคุณเนาะสูตรมื่นตาอ้าปากมันต่อไป เนื้อสิเอิ้นว่าจังไดก็แล้วแต่พี่น้องสะดวกสบายขอสำคัญชื่อสูตรนะบ่สำคัญดอกสำคัญอยู่ที่ว่าถูกหรือไม่ถูก ที่จริงเพิ่นให้มา ก็ถูกมาตั้งแต่ งวด452เนาะงวด452นี่เป็นงวดวันที่31กรกฎาคม2566อันนี้สิเฮ็ดย้อนหลังให้เพิ่นเบิ่งก่อนนี่
อา เฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่ง
เป็นหยังคือเขียน 16ตุลาคม2566
เอางวดสิมานี่
โอ้มันยังไม่ได้เนาะ
เลขยังบ่เลขเพิ่นยังบ่ให้มาแต่ว่าเฮาสิแจกสูตรซังก่อน
ก็แต่นะ
ให้พ่อพี่น้องเอาไปเบิ่งซังก่อนแต่นี้เดี๋ยวนี้
อืม เดี๋ยวเขียนไม้แป๊บนึงแล้วค่ะ
แจกสูตรว่าซั่นก็ได้ สูตรนี้ให้เพิ่นไปตั้งเอาเองเพิ่นสิตั้งแต่ว่าก็บอกว่า สูตรผู้ใหญ่ใจดี สูตรพ่อใหญ่ใจดีว่าซั่น เดี๋ยวครับผม รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวสิเพียรให้เบิ่ง ว่าเพิ่นเลขเนี่ย เพิ่นอาจสิเข้ามาหลายงวดแล้วแต่ว่าเพิ่นส่งให้ผมมาตั้งแต่งวด452งวด452เอา4เอา452ตั้งเลย
มันสิเห็นบ่เนาะเฮ็ดตัวใหญ่ๆเอาเนาะ
ตั้งเขียนตัวใหญ่เอา
เห็นเห็นอยู่ดอก
4
ต่างแลนเนาะด้านนี้บ่ค่ะ
อืม
5 2เขียนงวดไว้ เขียน452แล้วก็งวดวันที่เท่าไหร่เขียนไว้เพิ่นเบิ่งนำ
เขียน452ตรงนี้บ่
เขียน452ไว้นี้
อืม
งวดแรกมันออก452นี่ล่ะเฮาสิได้เฮ็ดต่อให้เพิ่นเบิ่งเลย เตรียมเขียนเด้อเตรียมปากกาเขียนไว้เด้อครับผม
31 เนาะ3
เลขซุมนี้ก็รวมเป็นกำลังวันออกมาเด้ เพิ่นเฮ็ดกำลังวันว่าซั่น
31ยังก็ค่ะกคบ่
31กค66
งวดที่ผ่านๆมาเด้อค่ะเด้อ
31 กคเนาะเอาก็66ละเพิ่นเข้าใจ
เพิ่นสิเฮ็ดย้อนให้เบิ่ง จ้ะ
452บาดนี้เพิ่นให้มานี่คือกำลังวันตั้งแต่1ฮอด1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เนาะ แล้วบัดนี้ในส่วนกำลังวันบัดนี้ ถ้ากำลังวัน4ที่เพิ่นให้มาก็คือ0 3 7กำลังวันให้มาตัวใดก็คือต้องตายตัวที่บ่เปลี่ยนนี่กำลังวันคือคันเลขมี4ก็ต้องตั้งกำลังวัน4จังซี่นะเลขมี5ก็ตั้งกำลังวัน5เลขมี2ก็ต้องตั้งกำลังวัน2กำลังวัน4ได้แก่0 3 7 0 3 7กำลังวัน5ได้แก่2 7 4ส่วนกำลังวันเพิ่นได้มาจังไดผมก็บ่ สามารถรู้ได้เนาะก็บ่ละลาบละล่วงถามเพิ่นละแค่ตัวเลขเพิ่นให้มาทีนี่ก็โอเคแล้วล่ะ บัดนี้กำลังวัน2ได้แก่580 5 8 0บาดนี้บวกกันลงไป บวกกันลงไป แล้วก็เขียนผลลัพธ์ไว้นี่ เขียนผลลัพธ์ไว้นี่แล้วก็เขียนงวด
อืม
เอาบวกลงไปเป็นสูตรบวกเลยอย่างเดียวเลยบ่มีลบวันต่อไป
7บวก4บวก7ได้11
4บวก7ได้11ก็ เขียน1ลงไปทั้งใต้หั่น
เขียน1
เขียน1ลงไป3 กับ 7เป็น 10
3 บวก 7เป็น 10บวก8เป็น18
เป็น18 1 18 ใส่8เอาตั้งแต่ตัวทดได้เอาตั้งแต่ตัวใส่ครับผมตัวทดบ่เอา
ใส่ 8 ค่ะ
0 2 5
2 บวก 7
บวก
2 บวก 5ได้ 7
7กะใส่ลงไป ได้ผลลัพธ์หยัง
781ค่ะ
781มาเบิงย้อนกลับขึ้นมาเบิงว่า เลขงวดวันที่16สิงหาคม2566ออก781ตรงๆ
อืม
ออกเนาะ
781 ตรงๆ
ขีดเส้นใต้สีแดงไว้เพื่อนนำ781นี่ครับผมเบิ่งไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถามว่าพูด
อันนี้ออกงวด3ออกงวดวันที่16
อันนี้16บาทนี่
อันนี้คือ
16สิงหาคม2566บาทนี่
1 สิงหา แม่นบ่ที่มันออกอัน
781นี่บ่
781
ค่ะออก 16เนาะ
781 16สิงหาคม
16 สิงหา
16สิงหาเลขออก781นะครับ เพิ่นมีสูตร2ตัวนำแต่ว่าเพิ่นบ่บอกมา
อ่า
ค่ะ
แต่ว่านี่เพิ่นบอกแต่สูตร3ตัวมาซะก่อน
เพิ่นสิค่อยให้ได้ไหม
ตั้งคือเก่าเอา781ตั้งคือเก่า
ทีนี้เขาตั้ง7
เฮาเฮ็ดย้อนหลังให้กันเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ก็ค่อยเบิ่งกันไปครับผม
8
781
1
781กำลังวันหนึ่ง คือตอง2กำลังวันหนึ่งนะ
ของหนึ่งเห็นปะ
แม่นกำลังวันหนึ่งคือตอง2เฮาสิเฮ็ดให้กันเบิ่งไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะนี่ล่ะ กำลังวันหนึ่งได้คือตอง2กำลังวัน8ได้แก่868เอาละบัดนี้กำลังวัน7บัดนี้ กำลังวัน7ได้แก่497 <coughs> ที่มากำลังวันนี่บ่ฮู้ ว่ามาจังไดเอาบวกกันคือเก่าบัดนี้ให้ได้ผลลัพธ์ออกมา เอา
2 บวก 8เป็น 10บวกอีก 7เป็น 17
เป็น17ใส่7เด้ออย่าใส่10เด้อ
ใส่ 7 9 6 บวก 9เป็น 15มาบวกอีก 2เป็น 16 17
เป็น17
ค่ะ
โอเค8บวก 4 8บวก 2นะเป็น14
8 บวก 4 เป็น 10 8 บวก 2เป็น 10แล้วบวกอีก 4เป็น 14
เป็น14ใส่ 4ได้ผลลัพธ์477มันบ่
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งผลลัพธ์ออกมางวดวันที่1กันยายน256เลยออก477
1 กยนะคะเนาะ
1 กย66เลขออก477
ตรง
เสียดายตามมาแต่งวดปุ่นยังวะ
เนาะ
อืม
แต่ผมก็มาตาม811กับ202
อ๋อ
477ตรงๆเลยตัวนี้
เอาเปลี่ยนหน้ามาดิเปลี่ยนหน้า
บัดนี้ครับ เขาตั้งด้วย 477เนาะ
เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดเบิ่งย้อนหลังค่ะ
เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้า นั่นล่ะไว้พี่น้องก็จดกำลังวันไปนำเด้อ นะผมจดกำลังวันไปนำ
ตั้งด้วยที่ 477นะคะ 4
7
7
7เอา4 7 7ตั้งนะครับ กำลังวัน7ได้แก่หยัง จำได้บ่บางหนึ่งหั่น
แก้หยัง
ได้แก่หยังเปิดเบิ่งดูล่ะ กำลังวัน7เพิ่นสิว่าเฮาเอาบ่เอากำลังวันตัวเก่ามาเปลี่ยนมาใส่เด้
497บอกว่ามัน 497
เบิ่งดู เปิดเบิ่งนำ
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยว FC ปฏิว่าเอาตัวใหม่มาบวกปฏิว่าเด้กำลังวัน7คืออะไร
497
กำลังวัน4คือหยังจำไปพร้อม
โอ้ย FC สิบ่ไล่ตาบ่เนาะ
บ่ไล่ดอก
ได้
กำลังวัน4คืออะไร
กำลังวันสี่คือ
037กำลังวัน7คือ497เด้อพ่อพี่น้องเด้อก็คือเฮายังเอากำลังวันตัวเก่าอยู่นี่มาบวกนี่
กำลังวันคือ
อ๋อ
กำลังวันตัวเก่านะไม่ได้เปลี่ยนนะปีนี้ทั้งปีนี่กำลังวันชุดนี้แต่ว่าปีต่อไปก็จะเปลี่ยนกำลังวันชุดใหม่
0
อ๋อ
037
037
กำลังวัน7คือ497
497แม่นอยู่บ่ล่ะ แม่นอยู่บ่497บ่
แม่น
เอา
ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
497
เอา 497เอาเขียน
497
FC เฮาเบิ่งก็จะได้เบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้องเด้อ
อ๋อมันก็ตรงกันมันสิก็เขียนมาเป็นหยังบอก
ใส่
เนี่ย
อะไรตรงกัน
นี่ล่ะ
เอามันตรงกันสิเปลี่ยนหยังเอาบวกลบคูณหารบัดนี้
7 3 21
บวก 7 3 21ได้ 1ใส่1ลงไป
ใส่1
หาผลลัพธ์เนาะเอามาหาผลลัพธ์งวดวันที่16กันยายนนี่
ค่ะ9บวก9เป็น18บวกอีก3เป็น21
เป็น21บ่ใส่1คือเก่าน่ะ
ค่ะ ใส่1
มันยังหลงเหลืออยู่สูตรพิสดารสิก็ได้
4 บวก 4 เป็น 4บวก4เป็น8ใส่8
ใส่8ครับผม4บวก4เป็น8ใส่8 เลขงวดวันที่16กันยายน2566เลขออก811
ค่ะ
ปาดห่วยเฮ็ดซ้ำอันนี้ก็
16 กย
เอาก็ยังว่าเฮา
ใจระทึกแล้วตัวนี้
ไว้มันบ่เสียที่แรกนะผู้ใดสิไปบอกเลขแม่น <laughs> นั่นมันบ่เสียกันเสียมันก็รวยตัวเนาะ
มันจะเฮ็ด
อา
มันบ่เสียกันเนาะแฮงไปเอา
ง่ายเนาะ
อา
เลขหลายหม่องเท่าใดแฮงเสียไปทั่วที่ผม
ต่อไปเราก็สิบ่ได้เอาแต่สูตรนี้บ่บัด
อืม อืม
มันก็บ่เข้าตลอด
อ๋อ
มันช่วงมันเข้ามันเข้ายาวเพิ่นว่าจั่งซั่นช่วงหลุดก็สิหลุดไปยาวค
อา อืา
อกันแต่ว่าลางเทื่อก็สิเข้าก็สิหลุดนี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเฮาเกิดความบ่มั่นใจ
แม่น
เพิ่นบอกว่ามันมีเข้ามีหลุดนะหวยนะ
อา
ลูกนะ มันมีเข้ามีหลุดมันไม่ใช่ว่าเข้าตลอดถ้าเข้าตลอดเขาอยู่คฤหาสน์แล้ว
<laughs>
เพิ่นว่าจั่งซั่น อย่าไปเชื่อมากนะ
อืม
เลขมันมีถูกที่มันถูกมันถือว่าฟุกเพิ่นว่าจั่งซั่น
เออนี่ฟุก
อย่าไป ขายให้ขายหน้ามาซื้อคักหลายเด้อ
อา
ของทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนแต่ที่แน่นอนนี่มันถือมาหลายงวดเลยเอ้า
อืม
อา
บัดนี้หาผลลัพธ์ ตั้งด้วย 811
8 ตั้งด้วย
ครับผม
8 1 1
ถือกจนตาฟางเนาะผู้ถือกเนาะ
อืม
ถือกหลาย
กำลังวัน
อ่า
วาสนาเฮาบ่มีเฮาบ่ได้ตามมาซุงวด
แม่ อ่าเฮาหัวก็สิ
ถือว่าวาสนาเฮาได้ส่ำนี้เนาะ
หัวก็สิร่องเฮาหัวก็สิ
กำลังวัน กำลังวันหนึ่งเอาจากนี้เลยเนาะ 2 2 2
แม่นเอาจากหันละเนาะสิมาตั้งใหม่อยู่เรื่อยมันก็บ่ผิดจักงวดแล้ว
อ่า
2 2 2 2 2กำลังวัน8นะคะ
อืม
กำลังวัน8ได้แก่8 6 8
หก อ่า
กำลังวัน8ได้แก่868นะครับผู้ชมครับผม
อ่า
เนี่ย
เอา บวกลบคูณหารลงไป
8บวก2เป็น10บวกอีก2เป็น12ใส่2นะคะ
ให้ว่าถือมา 2-3 งวดมานี่ผม
6 บวก2เป็น8เป็น9เป็น10 10นี่ใส่0เหรอ
10ก็ใส่0แล้วเนาะ เขาบ่ใส่1นี่ตามหลักแล้ว
จ้ะ อันนี้8บวกกับ2เป็น10บวกอีก12เป็น10เป็น12เหมือนเดิม เอ้า
มา
เลข
วันล่าสุดตัวนี้
รางงวดล่าสุดเนี่ยรางวัลที่1
งวดล่าสุด
ก็คือ1 ตุลาเนาะ
1 ตุลาคม 2566เด้ เลขออก202เป็นไดบัด
ว้าว
เป็นไดเก่งบ่ มันบ่แม่นธรรมดา
เออ ป้ากุลนี่สิว่าได้
คันเสีย
ขายหยังเหรอ
แต่ที่แรกเนาะคันพูดถึงว่าผมเสียตั้งแต่ที่แรกนี่
อ่า
คฤหาสน์บ่เฮ็ดเฮียนจังซี่ดอก
อ่า อ่า
บ่เฮ็ดเฮียนราคา3 ล้านดอก
วันนี้เราต้องตาม
เฮ็ดคฤหาสน์
อ่า
16 ตุลาที่จะถึงนี้
อ่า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 
เฮาต้องลองเบิ่งแต่ว่าอย่าลืมว่าเพิ่นบอกว่าอย่าไปเสียได้เด้อเลขมันมีถูกมีผิดเพราะมันเข้าต่อกันมาหลายงวดแล้วเด้นี่
อ่า วัน วันนี้งวดที่มาเขาสิเฮ็ดบ่นี่
งวดสิมาก็เพิ่นก็สิให้
หนึ่ง
อ่า
เพิ่นก็สิให้
งวด มันออกตั้งแต่452เนาะ1 งวด2 งวด3 งวด4 งวด
5 งวด
5 งวดติดตัวนี้
5 งวดติด
อ่าหา
4
ตรงๆ
งวดติด
งวด5 งวดป๊า
วันนี้เฮาสิเฮ็ดบ่มื้อนี่งวดที่หกน่ะ
ด
เฮ็ดสิเอากำลังวันมาใส่เพิ่นบ่ให้กำลังวันมา
ต้องรอเพิ่นให้มาก่อน
เพิ่นบ่ให้กำลังวันมาเพราะว่าเลขออก202กำลังวัน2เขามีแล้ว
อ๋อ มีแล้ว
แต่ว่ากำลังวัน0เขาบ่มีเขาสิเอาไสมาเฮ็ด
เพิ่นให้มาแม่นบ่บัดนี้
เพิ่นยังบ่ให้ล่ะเนาะ
อ่า
เพิ่นจะให้มาอยู่จ้ะ
ก็ต้องท่าเพิ่นให้
ต้องถ่ายเพิ่น
รอเพิ่น
มา
ให้มาตัวติ
จ้ะ
เพิ่นบอกว่าค่อยเบิ่งค่อยไปเด้อลูกเด้อว่าซั่น
อ่า
เพราะว่าตอนนี้มันก็วันที่6เองเนาะ
เฮาก็บ่กล้าละลาบละล้วงถามว่ากำลังวันศูนย์ตัวใดพ่อนะว่าปฏิว่าเฮาเนาะเพิ่นปฏิว่าโอ้ยมี5อยากได้10เนาะมึงเนาะ
อืม อ่า จ้ะ
ให้แน่นอนแต่ยังไม่ให้
มี10 อยากได้20เนาะปฏิว่าเนาะ
จ้ะ
บอกเลขถูกแล้วอย่าบอกเลขถูกคักแล้วอยากได้ฮอดสูตรเนาะปฏิว่า
อืม
แต่ว่าก็ขอเพิ่นแล้วล่ะพ่อกำลังวันที่พ่อให้มาแล้วเนี่ย ผมลงให้ FC ได้บ่เพิ่นก็บอกว่าลงโลดลูกบ่เป็นหยัง
อืม อืม
ผมก็เลยว่าสิแอมแปลว่ากำลังวันศูนย์ตัวใดพ่อว่าสิว่าอยู่เพิ่นก็
อืม
ตอนนี้เราขาดแต่ศูนย์
เฮาขาดศูนย์ตอนนี้
ค่ะ ขาดศูนย์
กำลังวันศูนย์เนาะ เฮาขาดศูนย์ขาดเก้า
ขาดสาม
ขาด3กำลังวันเฮา
เหลือสามตัวเนี่ยที่เพิ่นสิให้มา
เหลือ 3ตัวเท่านั้น เดี๋ยว อีก5มื้อ
เพิ่นสิให้มา
เพิ่นสิให้มาอีก5 วัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ11คือวันที่11
วันที่ 11ครับผมเลข11เป็นเลขดีเด้
ค่ะค่อยจะได้เนาะ เอา
เอาคิดว่า
มีทีเด็ดแน่
กระตาเบิ้ง กระตาเบิ้งก็ลองเบิ่งเด้อครับผม ที่แอดเอามานำเสนอแอดเอามาให้เบิ่งเนี่ยก็บ่ได้ว่าการันตีงวดต่อไปว่ามันสิถูก คุณพ่อท่านกำชับตลอดว่า เลขนั้นมีถูกมีผิดครับพี่น้องครับผมมันมีเข้ามีออกฉะนั้นแล้ว อย่าเชื่อหลายเนาะ ก็อย่างมง่ายหลายนะเพราะว่ามันถูกแล้วมันก็ผิดได้
อืม
ถามว่าพ่อวันนี้พ่อรวยหรือยัง ผมถามน่ะเนาะถ้าเฮาสิถามว่าพ่อวันนี้พ่อรวยหรือยังเพิ่นมีอยู่มีกินแล้ว
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าถามว่าเพิ่นเคยผิดบ่ผิดจนบ่มีหยังสิซื้อเขาใส่เฮือนคือกัน
อ๋อ
จนนั่งเบิ่งลูกหลานน้ำตาไหลปอกๆคือกัน
อ๋อ
ความหมายถึงขนาดนั้นเจ้าว่าเพิ่นกำชับตลอดว่าอย่าเชื่อหลายอย่าซื้อหลายซื้อพอฟัง
อันนี้เฮาค่ะ อืม อืม
คันฮู้จักว่ามันเข้าจังซี่งวดสิมานี่โตนใส่คักๆเป็นไดแปลนลิ้นเฮ็ดไดแม่นบ่ซั่น
<laughs>
มันเพราะฉะนั้นมันก็บ่แน่นอนเพิ่นก็
ใช้วิจารณญาณ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพ่อพี่น้อง สูตรเลขนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นการคำนวณขึ้นมาของเพิ่นนั่นละ ฉะนั้นแล้วบ่แม่นว่าเพิ่นไปซ่องสอดซ่องหยังมาแต่ไส เอาจะได้คลิปนี้ก็ เบิ่งเป็นความบันเทิงครับพ่อพี่น้องครับผมดูเป็นความบันเทิงอย่าเอา อิหยังมากมายนะครับ คันผู้ใด อยากได้ตัวเลขก็ต้องรออีก5มื้อเนาะก็จะมีตัวเลขงวดต่อไปคืองวดวันที่16ตุลาคม2566ซึ่งสิเป็นตัวใดนั้นให้ติดตามไว้ครับผมติดตามทั้งทีมงานไว้
จ้า
ติดตามทั้งบุญพารวยไว้สู่คู่สู่คนในทีมงาน
จ้า
เฮาก็สิให้ลงแบ่งปันพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนคันเบิ่งคลิปนี้แล้วให้แชร์กันไปหลายๆครับพ่อพี่น้องแชร์กันไป แชร์ให้ไปฮอดไปถึงสู่หม่องสู่บ่อนนะครับเพื่อสิได้รู้ สิ่งดีๆเหล่านี้ถือว่าเป็นการแบ่งปันกัน ให้ฮู้ให้ถึงกันให้แชร์ให้กดติดตามไว้ลางคนบ่กดติดตามไว้อีก5มื้อบ่รู้จักนี่ว่าตัวเลขสิมาตัวใด
บ่ติ่งขึ้นมาเลยติ
บ่ติงขึ้นบ่ฮู้จักเลยว่าเลขสิออกตัวใดฉะนั้นแล้วให้ติดตามไว้ให้กดกระดิ่งไว้อย่าลืมกดติดตามแล้วต้องกดกระดิ่งด้วย
อืม
ที่สำคัญแชร์กันออกไปครับพ่อพี่น้องครับผมแบ่งปันความรู้แบ่งปันแนวทางดีๆแบ่งกันไปแต่ว่าสิถูกสิผิดนั่นนะครับงวดต่อไปนี่แอดก็บ่การันตีคือกัน จังไดก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับพี่น้องครับผมจังไดคลิปหน้าอีก5วันเจอกันสำหรับสูตรผู้ใหญ่ใจดี สูตรพิชิตเงินล้านครับผมพี่น้องเนาะ
นะ
ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ